สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dragon Raja นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านไปดู patch ใหม่นะครับ ที่เพิ่งอัพล่าสุดเลยเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผม patch เนี้ยอัพเข้ามามีเรื่องของบ้านเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า ทำยังไงนะบ้านนะครับ นี่คือผมก็ยังไม่รู้นะ ไปดูเลยว่าต้องทำยังไงนะครับ นี่เลยเราต้องไปตลาดอสังหาโอเค ที่เราต้องเลือก เลือกบ้านในฝันของเรานะ เราอยากได้แบบไหนนะ นี่อะไรเนี่ย บ้านโนโน่ โอ้ บ้านโนโน่ข้างในจะเป็นแบบนี้ โอ้ มีเพื่อนด้วยวะ บ้านของอัน ผมว่าน่าจะ ทรงประมาณนี้แล้วมั้งเนี่ย อย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แค่ประมาณนี้แล้วกันครับ สร้างบ้านในฝันของคุณ โอเค เอ่อ อันนี้เราต้องเลือกใช่ไหมว่าเราจะไปไหนใช่ปะ สำนักงานขายโตเกียว สำนักงานขายมุนาซารุ สำนักงานขายจังหวัด เอฮิ เอฮิระหรือฮิงะวะเนี่ย มัน มองไม่เห็นน่ะ งั้นเราไปโตเกียวแล้วกัน ไป เราไปดูที่โตเกียวกัน พึบ อ่า นี่ครับ มีซื้อบ้านเลย อ่า ซื้อบ้าน ซื้อบ้าน อันนี้คือ อ๋อ ถ้าผมไปตรงนี้ล่ะ มีที่ตั้งชุมชนด้วยว่ะ โอ้ มีชุมชนอีกต่างหาก โอเค เดี๋ยวเราเลือกก่อน นี้ชิงเหอ ต่างกันตรงไหนเนี่ย อันนี้ ไม่ต่างกันเลยฮะ ชูชิง ชิงฉวน เยี่ยนถิง พลุไฟ เราดูวิดีโอบ้านแล้วกัน ดูได้ไหมเนี่ย ดูได้ไหม ฮัลโหล ดูได้ไหมเนี่ย โอเค ช่างมันครับ เดี๋ยวเสียเวลาคุณผู้ชมนะฮะ โอเค เราหาบ้าน หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้ามีไหม หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้ามีไหม อันไหนมีหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าผมเอานั้นเลยเอาเด็ด หนึ่งห้าหนึ่งนี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้า ชิงฉวนชูฉีไม่มี เฮ้ย เหยียนถิงมีว่ะ อยากได้ภูไฟอ่ะโอ้ตายจังโอเคเอาอันนี้แล้วกันครับ เอาชุมชน เหยียนถิงอ่าโอเคเรา สร้างบ้านที่โตเกียวนี่แหละ ซื้อ อ่าราคาพื้นฐานซื้อข้าวราคาต่อตนเบิ้ลห้าแสนกว่าโอเคเราเอานี้เลย เรียบร้อย ได้บ้านแหละ ไปไงอ่ะ อ่าโอเค ทีนี้เราก็กดมาที่บ้านแล้วก็กดไปที่บ้าน ผมเป็นคนชอบเลขสิบห้านั่นเองนะก็เลย อย่างนี้เลือกอย่างนี้นะ นี่ไงบ้านเรา ใช่ไหมเนี่ยเปิดประตูต้อนรับอย่างนี้ ได้บ้านแล้วครับ เรียบร้อยบ้านหลังเบ้อเร่อเลย หลังใหญ่มาก โอ้โหยังใหญ่ นี่คือเราทำอะไรก็ได้เหรอใช่ไหม ผมไม่ได้สร้างเองนะเนี่ย โอเคเรารับรางวัลก่อน แต่เราสามารถแก้ไขได้นะ อันนี้ห้องนอนนะครับ กดปรับปรุง เพื่อเริ่มต้นสร้างบ้าน โอเคเราสามารถสร้างได้หมดเลย อันนี้ในห้องฟังก์ชันก็มีรูปเตียงมี เอ่อบอกเลยว่าให้อารมณ์ The Sims นะครับ The Sims เลยจริง ถ้าเรารื้อทั้งหมดมันจะได้ตังค์คืนไหม <laughs> มันไม่สวยนะเนี่ยเอาจริงๆ ถ้าบ้านทรงเนี้ยไม่สวยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปดูข้างล่าง แป๊บนึงนะ คือเกมนี้จะเป็นทุกอย่างไม่ได้นะเนี่ย มี ทั้งเก็บเวล อาร์ พี จี พี วี พี พี วี อี ตอนนี้ก็ยังมาเป็นแนว The Sims อีกนะฮะ อืมบ้านคนอื่นมันเป็นยังไงวะเราไปดูบ้านคนอื่นไหม เอ่อ เฮ้ยเรามีเปลี่ยนอสังหาด้วยวะ อันนี้คือโฉนด เราดูบ้านคู่หู บ้านเพื่อนไม่มีอะไร อ่านี่ เราไปบ้านสมาคมเรา ไปดูสักคนหนึ่ง อ่ะไปดูหัวหัวกิวเนี่ยอ่ะ บ้านเป็นยังไง ดูหน่อยสิ โอ้เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเยอะจังอะ ทีหลังวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อนี่หัวกิวเขาจะสร้างเพิ่มแน่เลยครับ แล้วก็เขาปรับเปลี่ยนตรงนี้ละ นี่แหละอันนี้คือบ้านหลัก ใช่ไหมอันนี้ก็คือบ้านอีก เฮ้ย เจ๋งว่ะ หรือว่ามันบ้านติดกันวะเนี่ย มันไม่มีชื่อบ้านบอกด้วยว่าเป็นบ้านใครนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บ้านเราดีกว่า เราไปดูกันว่าเราทำอะไรได้ โอเค ไปที่บ้าน เท่าจริงๆนะครับ พื้นที่บ้านมันกว้างมากเลยนะ ถ้าแบบว่าทั้งหมดนี่คือพื้นที่บ้านเราอะแบบมันกว้างมากๆเลยอะดูดิ อย่างกว้าง นี่มันได้หลายหลายห้องเลยเนี่ย หลังเดียวนะ ผมว่าต้องมีเวลามาปรับแต่งบ้านใหม่แล้วล่ะ จริงนะครับ เนี่ยผมอยากแบบ รื้อทั้งหมดอะ เพราะมันไม่สวยอะผมว่ามันใหญ่ไปมันใหญ่เวอร์เลย ดูชั้นสองก็มี ใหญ่จัดๆ มา พาเข้าไปชมบ้านอีกรอบนึงนะ ก่อนจะปิดคลิปเนาะ ผมมันไม่ค่อยมีอะไรนะมา <laughs> พามาดูครับว่ามันอัพแพดบ้านมาแล้วนะนั่นแหละครับ โอเคเข้าบ้านไปดูหน่อยซิมีอะไรบ้างเนี่ย เข้ามาห้องแรกเป็นห้องน้ำที่ใหญ่เวอร์ๆเราสามารถทำอะไรได้มั้ง เข้าอาบน้ำได้ไหม เฮ้ยได้ <laughs> เฮ้ยอาบน้ำได้ทุกคน เฮ้ย อาบน้ำแบบไม่ถอดชุดด้วยโอเค โอเคยัง แล้วก็เข้าห้องน้ำได้ไหม แตะ แตะที่ชักโครก เดี๋ยวไปเปิดฝาด้วยนั่งได้เลย สุดยอด ทุกคน นี่ทำไมน้องผมจมูกแดงวะเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน น้องผมหน้ามันแดง ผมว่าไม่ใช่แหละ ลายหน้าแน่เลยนั่นไงเอาออก ไปต่อกันนะทัวร์บ้านนะพาทัวร์บ้าน อันนี้ก็น่าจะเป็น ที่นั่งรับแขกนะครับ นั่งสบายเชียว ต่อต่อต่อ อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะ โอ้นั่งได้หมดเลยครับ สามารถ กด ท่าทางกับ สิ่งของได้หมดเลยนะนี่ก็น่าจะเป็นห้องน้ำอีกนะครับ อันนี้อ่างล้างหน้า ล้างได้ไหม โอ้โห คือ เกมละเอียดมาก กดอันไหนก็ได้ อันนี้มีอะไรอันนี้ห้องนอน ห้องนอนก็ต้อง นอนได้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ฟื้น เอช พี สะสมด้วยนะครับ ไป ขึ้นชั้นสองกัน ชั้นสอง ขวามาก็เป็น โซฟา เข้ามาก็เป็นห้องนอนอีก ห้องนอนเยอะจังวะ บ้านอยู่หลังคนเดียวแล้วเนี่ยเฮ้ย อันนี้ มาเป็นห้องน้ำ โอเค ยังไม่มีของอะไรตกแต่งนะครับ ยังไม่ซื้อ นี่ก็ห้องนอน อันนี้น่าจะห้องน้ำอีกแน่เลย นั่นไง แล้วห้องครัว ไม่มีห้องครัวเหรอ โอ้โห โอ้ยห้องนอนเยอะจัดเลย ผมว่าเราต้อง รีโนเวทบ้านใหม่ครับ มัน เยอะไปอะ แต่ว่าไม่มีห้องครัว มีแต่ห้องทานข้าวแต่ไม่มีห้องครัว แล้วถ้าสมมติว่าผมนั่งทานข้าว อ่ะ เอาอันนี้มากินได้ไหม มันก็ไม่ได้นี่หว่า ผมคิดว่าจะแบบ นั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดูแลซ่อมแซมคืออะไร จ้างแม่บ้าน อ๋อ เรียกช่างซ่อม มีจ้างแม่บ้านด้วย ไว้ก่อนแล้วกันนะ ห้องสัตว์เลี้ยง เออว่าผมมี มีห้องสัตว์เลี้ยงอยู่นี่หว่า ห้องสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนวะ ข้างนอกใช่ไหม เอ่อ ลุกยังวะเนี่ย โอเค ลุกละ แต่ว่าผมมีไอ้เนี่ย ไอ้เจ้าเบาะเนี่ย มันเอาไว้ทำไงวะ ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้ง นี่ก็ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้ง โอเค เอาออกมาเลยสองอัน เออก็ กดใช้ หนึ่งอัน กดใช้สองอัน โอเค เอาไงต่อ อ่า ที่แก้ไขบ้าน เอ่อ ฟังก์ชัน เอาเป็นว่าของที่มี โอเค วาง เฮ้ย ได้ว่ะ เดี๋ยวนะ ไปวางในบ้านได้ไหม หมุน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  นี่มันชั้นสาม เอาสัตว์เลี้ยงไว้ชั้น ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง โอเค เราเอาของที่เรามี ใส่ลงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาน้องไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ใส่เข้าไป ก็มีอันนึง ทางเข้ามันอยู่ไหนวะ อันนี้เหมือนจะไม่มี โอเค อันนี้แหละ น่าจะอันนี้แหละ โอเค วางไป ปึ๊บ เรียบร้อย เข้าไปดูว่าอยู่หรือเปล่า สบายมาก แล้วเราจะเอาน้องไปอยู่ได้ไง อ๋อ นี่นี่นี่ เอาตัวนี้เลย อันนี้ล่ะ มันใส่ได้แค่ตัวเดียวเหรอ อ๋อ ใส่ได้ตัวเดียวครับ โอเคครับ ก็มารีวิวแพทใหม่นะครับ ในการสร้างบ้านนะครับ ก็เลือกทำเลดีๆแล้วนะครับผม ของผมเป็นทำเลแทบจะกลางโตเกียวเลยวะเนี่ย ดูได้ปะ ดูไม่ได้ด้วยนะ ปกติมันจะดูแผนที่ได้ นี่ดูไม่ได้นะครับ ก็น่าจะกลางๆโตเกียวอ่ะ ออกได้ปะวะ ออกไม่ได้แน่ๆ ติดรั้วชัวร์ นั่นไง โอเคครับ ก็สำหรับการรีวิวแพทใหม่ของ Dragon Raja ก็ขออนุญาตจบ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสร้างบ้านเป็นแบบไหนก็เอาให้เต็มที่เลยครับ เอาให้ถูกใจตัวเองแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวสำหรับผมเดี๋ยวจะลองทำดูครับ แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ว่าเปลี่ยนบ้านเป็นรูปแบบที่ตัวเองชอบแล้วเนี่ย จะออกมาจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ เรามาเจอกัน
โอเคครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ